อ๊ะๆ หลังคลอดอย่าเพิ่งกินตามใจปาก ผลไม้ที่ควรเลี่ยงหลังคลอดลูกจะมีอะไร กินแล้วไม่ดียังไง มาดูกันค่ะ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยการกดไลค์ตรงนี้ ท่านที่กดไลค์ขอให้เจ้าตัวเล็กแข็งแรงโตไวทุกท่านเลยค่ะ แม่ลูกอ่อนเองก็ต้องดูแลตัวเองไม่แพ้กับตอนที่ยังท้องเลยนะคะ เพราะว่ายังต้องการพลังงานที่มากขึ้น และยังต้องให้นมลูกอีกด้วย มาดูกันค่ะว่าผลไม้ต้องห้ามแม่ลูกอ่อนจะมีอะไร หนึ่ง ผลไม้ตระกูลส้ม เช่น มะนาว กีวี สตรอเบอรี่ สับปะรด องุ่น ถึงแม้ว่าจะอุดมไปด้วยวิตามินซี แถมกินแล้วยังสดชื่นสุดๆ แต่หากแม่กินผลไม้พวกนี้ แล้วลูกดื่มนมเข้าไป อาจทำให้ลูกเกิดอาการแพ้ เป็นผื่นผ้าอ้อม เกิดการระคายเคืองต่อระบบทางเดินอาหาร ท้องเสีย หรือว่าอาเจียนได้นะคะ สอง ขนุน สำหรับขนุน คนโบราณเชื่อว่าจะทำให้เกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรง ท้องเสีย อาเจียน และที่สำคัญคือไม่มีน้ำนมให้ลูกน้อยอีกด้วย สาม ทุเรียน เพราะว่าทุเรียนนั้นกลิ่นแรงเอามากๆ หากคุณแม่กินเข้าไป อาจทำให้น้ำนมเหม็นจนลูกไม่อยากกินได้นั่นเองค่ะ และทุเรียนยังทำให้เกิดการจุกเสียดแน่นท้องได้ง่าย รวมถึงอาจทำให้ร้อนใน ท่อน้ำนมตันอีกด้วยค่ะ สี่ เบอร์รี่และลูกพรุน ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่จะทำให้เกิดแก๊สกับลูกน้อยได้ ทำให้ระบบการย่อยอาหารของลูกน้อยมีปัญหา หากกินผลไม้จำพวกนี้เข้าไป แล้วเกิดอาการดังกล่าว ให้หยุดกินทันทีและปรึกษาคุณหมอนะคะ ผลไม้เหล่านี้เลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนนะคะ หากทานแล้วน้ำนมหด ท้องเสีย หรือว่าลูกมีอาการแพ้ ส่งผลให้สุขภาพไม่ดี พัฒนาการช้า ไม่คุ้มกันเลยใช่ไหมคะ แม่ลูกอ่อนต้องระมัดระวัง ป้องกันความเสี่ยงให้กับลูก
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร